คุณผู้ชมเคยหัวร้อนกันไหมครับ ไม่ว่าผมจะเข้าไป พี วี พี ใน map Blox Fruits กี่ครั้งต่อกี่ครั้งผมก็โดนตีแตกตลอด ขนาด เอ็น พี ซี ยังตีผมตายเลยอะคุณคิดดู ฟ้า ผมจะไม่ยอมให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปเดี๋ยวผมขอโทรหาเพื่อนแป๊บหนึ่ง โหลเบียร์
ว่าไงวะ
คือกูไป พี วี พี ในแบบ Blox Fruits มาแล้ว พี วี พี ไปเป็นสิบครั้งแล้วกูแพ้ตลอดเลยของกูสู้ไม่ได้เลยอะกูต้องทำไงดีวะเพื่อน
อืม อ่ะนี่มึงเอาเว็บนี้ไป
เว็บอะไรวะ
เว็บนี้เว็บดีไก่ตันสุ่มของดีๆนี่เอาไปเลยส่งให้แล้ว
ไหนมาดูดิเว็บอะไร ร้านบล็อกบัคโบรบริการสุ่มไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้น ถ้าไม่อยากสุ่มทางร้านยังมีการันตีเผ่า วี สี่ ราคาเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และยังมีบริการสุ่มไก่เพชรใน map Anime Adventure ด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่เก้าบาทเท่านั้น นึกถึงไก่ตันต้องนึกถึงบล็อกบัคโบร ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บสุ่มเลยนะครับ วิธีเติมเงินก็ง่ายๆเลยครับกดเข้าไปที่ตรงคำว่าเติมเงินนะครับจะเป็น wallet อังเปาหรือธนาคารได้หมดเลยนะครับสองช่องทาง ผมก็ได้เติมไปละ หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวก่อนสุ่มผมต้องบอกก่อนเลยว่าสินค้าทุกรายการในร้านนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเผ่า วี สี่ หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มีสิทธิ์ลุ้น วี สี่ หมดเลย แต่เราจะมาโฟกัสกันที่ไก่ตัน หนึ่ง บาทนะครับ มากดเข้าไปเดี๋ยวเราเปิดประเดิมไปที่ สิบ บาทก่อนแล้วกันนะครับซื้อสินค้าไป ใช่ซื้อสินค้าเสร็จสิ้นกด เอฟ ห้า ทีนึงเกลือนะครับผม สิบ บาทแรกเกลือไป รอบนี้เดี๋ยวไปกันที่ ยี่สิบ บาทเลย ไปสั่งซื้อสินค้า ใช่ เกลือนะครับ ยังไม่ได้ เอาอีกครับ ไม่ได้ไปเลิกแน่นอนครับงานนี้ รอบนี้ สามสิบ สั่งซื้อสินค้า กดใช่ เกลือ อีกแล้วนะครับ อีกทีนึง รอบนี้เป็น สี่สิบ เกลืออีกแล้ว โอ้โห ได้ยากจังเลยฮะ รอบนี้ ห้าสิบ เฮ้ยได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว นี่นี่นี่ได้มาหนึ่ง ไอ ดี ครับ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ได้มาหนึ่ง ไอ ดี โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ารหัสที่เราได้เนี่ย มันจะตึงสักแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาใน ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้นะครับ ผมเข้าเกมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ผลอะไร อุ้ย โมจิเฮ้ยแต่ อ๋อ แต่ mastery mastery ยังไม่ครบ ตื่นไหมเนี่ย ตื่นด้วย ตื่นด้วย ฮาคิ ฮาคิสีลุง skill สองอะ skill สองก็ตื่น skill สามก็ตื่น อีกนิดนึงครับ ไปทำเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้แล้ว มีเคียวฮาโลวีนนะครับหนึ่งชิ้น มีกีตาร์บุ๊กด้วย มีผลเวนอมอีกหนึ่งผล แล้วก็ผล ผลสั่นนะครับ ผล quake หมัดจะได้เป็นหมัด superhuman เลยนะครับ เป็นหมัดครบทุกหมัดแล้วถึงจะได้หมัดนี้มา ปั๊บ ที่ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยเสียไปแค่ไม่กี่บาทเองนะครับเพราะว่าผลโมจิตื่นขั้นต่ำในร้านก็ ร้อย เกือบสองร้อยแล้วครับฟาร์มต่ออีกนิดหน่อยก็ สบายๆแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกรหัสหนึ่งดีกว่า เรามาต่อกันในรหัสที่สองกันเลยนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้เผ่า วี สี่ หรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย Awaken เยี่ย วี สี่ ได้ วี สี่ ก็เผ่าอะไรอะเผ่ามนุษย์ได้เป็น วี สี่ เผ่ามนุษย์ครับเป็นผลโมจิตื่นทุก skill ด้วย ฮาคิเป็นสีลุง fragment มีแสนสอง fragment แสนสอง สบายทางด้านของอาวุธมีดาบโอเด้ง มีเคียวฮอลโลมีกีตาร์บรูค มีผลสายฟ้ากับผลลัดนะครับที่เป็นผลหลักล้านโอ้อย่างคุ้ม หมัดที่ใช้เป็นหมัด God Human นะครับเป็น วี หนึ่ง ป๊อก อ้อม เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า วี สี่ จะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มสักครู่หนึ่ง โอเคครับตอนนี้พร้อมแปลงร่างเป็น วี สี่ แล้วมา ว้าว อย่างเท่เฮ้ยมีกระตุกด้วยอันนี้น่าจะเป็น tier หนึ่งนะครับเพราะว่าเกรดลดเร็วมากลอง skill ต่อยต่อยอึช หมดแล้วนะครับ ไอ ดี ที่สองก็ประมาณนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้ม วี สี่ ผลโมจิตื่นด้วยเดี๋ยวเราไปอีกสักรหัสหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นรหัสสุดท้าย go มาต่อกันที่รหัสสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับเป็นรหัสที่สามมาลุ้นกันว่าเราจะได้ วี สี่ สักรหัสหรือเปล่านะครับถ้าได้อีกรหัสนี้ โคตรคุ้มเลยนะ วับ Awaken อีกแล้วครับผมได้ วี สี่ อีกแล้วนะครับรหัสนี้เป็นเผ่าสกายเปีย นะครับ วี สี่ หมัดที่ใช้จะเป็นหมัด God Human นะครับผลที่ใช้จะเป็นผลแสง skill ตื่นแล้วทุก skill นะครับเป็นผลแสงดาบที่ใช้ก็จะเป็นดาบดาบคู่โอเด้งนะครับฮาคิเป็นสี สีลุงเงินเขียวเจ็ดสิบสี่ล้าน fragment อีก หกพัน เอาไปใช้อะไรหมดกันเนี่ยจะมีดาบคู่โอเด้งแล้วก็ เคียวฮอลโลนะครับกีตาร์บลูครหัสนี้มีผลดีกว่านะครับเป็นผลบิ๊กมัม กับผลเงา ผลตีนหมีผล ผลได้ ผลเลิฟ ผลสั่นโอ้ผลหลักล้านเยอะมากครับรหัสนี้แต่เราไปดูกันว่ารหัสนี้จะเป็นสกายเปีย tier ที่เท่าไหร่จะเป็น tier หนึ่งหรือ tier สิบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผมแปลงร่างอือหืออย่างแหลกเลยตัวนี้เป็น tier สิบครับโคตรนานเลยเฮ้ย tier สิบยิงด้วย จงคำนับข้า แด่พระเจ้าผู้ดีโอ้โคตรแรงประมาณ สิบวิ damage หมื่นสี่ครับโคตรแรงเลย อีกสักตัวมา Damage hit ละร้อยแล้วแล้วตีรัวๆ เป็นสกายเปีย tier สิบนะครับรู้สึกว่าเหมือนเผ่านี้จะบินได้นะครับเดี๋ยวลองบินดู บินได้ป่าวะ บินไงวะเอาเป็นว่ามันบินได้แล้วกันนะครับผมกดบินไม่เป็นอ่ะผมไม่เคยใช้ V สี่ ผมเลยไม่ค่อยทราบเท่าไหร่โคตรคุ้มครับรหัสนี้โคตรคุ้มเลยประมาณนี้นะครับผมรหัสที่สุ่มมาได้จากเว็บไก่ตึงใครที่อยากไปสุ่มตามอยากได้รหัสเท่ๆแบบนี้ก็ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับมีลิงก์เว็บอยู่กดเข้าไปได้เลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ไปสุ่มมาแล้วได้รหัสดีหรือไม่ดีหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม